ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ วิวไฟน์เดอร์ ดรีมลิสต์ นะครับ รายการที่จะพาคุณออกไปใช้ชีวิตตามความฝัน หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วครับ เราได้ออกเดินทางจากกรุงเทพไปยังหมู่เกาะสุรินทร์เป็นเวลา 4 วัน สู่การข้ามน้ำข้ามทะเลมาต่อกันที่เกาะตาฟุกประเทศเมียนมา วันนี้เป็นการเดินทางเข้าสู่วันที่ 6 บนท้องทะเลอันดามันเหนือแห่งนี้ครับ
วันนี้เป็นวันที่ 6 ของการเดินเรือนะครับ เราเดินเรืออยู่บริเวณอันดามันเหนือนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในทะเลของประเทศเมียนมานะครับ เพราะว่าเราต้องการที่จะสำรวจบริเวณใต้สุดของประเทศพม่าเนี่ยนะครับ กลุ่มเกาะที่เขาเรียกว่ากลุ่มเกาะย่านเชือกนะครับ ที่เรามานอนนะฮะบรรยากาศดีมากๆ ตื่นมาเนี่ยน้ำใส แต่ว่าแหล่งท่องเที่ยวจริง ๆ ที่เขาใช้โปรโมทตรงนี้เนี่ยมีชื่อว่าเกาะหัวใจมรกต คนไทยเนี่ยมาตั้งชื่อว่าหัวใจมรกตเพราะว่ามันมีเหมือนเป็นสระมรกตอยู่ทางด้านในนะฮะยังห้อมล้อมไปด้วยเกาะ มีข้อสันนิษฐานว่าอาจจะเคยเป็นปากปล่องภูเขาไฟ ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันว่าเป็นยังไง แต่ในเมื่อเขาบอกว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ทุกคนต้องมา ยังไงเราก็ต้องไปดูครับ เราสามารถดำน้ำเข้าไปก็ได้นะฮะพายเรือคายักเข้าไปก็ได้ เดี๋ยวไปดูก่อนว่าช่วงที่น้ำขึ้นแบบนี้ เราจะสำรวจยังไงถึงจะสวยไปกันครับ ถึงแล้วครับ ที่เห็นข้างหน้าใหญ่ ๆ นี่นะครับ นี่คือเกาะหัวใจมรกตครับ เป็นเกาะ ภูเขาหินปูนนะครับ จะคล้ายๆกับเกาะพีพีบ้านเราก็จะเป็นหน้าผา หินปูนสวยงาม ผ่านกาลเวลาจากการถูกกระทบโดยคลื่นมรสุม ก็จะเป็นหน้าผาสูงชันแบบนี้เนี่ยนะครับ มองดูทางด้านนี้นี่มีการ ถล่มลงมาด้วยนะฮะนี่คือผ่านเวลามายาวนานนะครับ
สถานที่ต่อไปที่เรากำลังมุ่งหน้าไปนั่นก็คือเกาะหัวใจมรกต เกาะแห่งนี้นะครับมีลักษณะเป็นเกาะหินปูนไม่มีชายหาดครับ มีช่องว่างอยู่กลางเกาะ ถ้ามองจากมุมสูงนะครับเราจะเห็นเป็นลักษณะคล้ายๆกับรูปหัวใจครับ นั่นคืออีกหนึ่งความ unseen ของทะเลอันดามันเหนือแห่งนี้ครับ
Amazing มาก ๆ ครับสำหรับเกาะหัวใจมรกตจริง ๆ เกาะนี้ไม่ได้ชื่อหัวใจมรกตนะครับ เพียงแต่ว่าคนไทยเรา ขึ้นช็อตโดรนเหมือนที่เราถ่ายทำเมื่อกี้นี้นะครับ แล้วก็เห็นเป็นรูปหัวใจก็เลยให้ชื่อว่าเกาะหัวใจมรกต จริง ๆ แล้วเกาะนี้เนี่ยนะครับเป็นเกาะที่มีลากูนอยู่ข้างในนะครับเป็นลากูนที่น่าจะเกิดจากการกัดกร่อนของน้ำนะครับทะลุกำแพงเข้าไปแล้วข้างในเนี่ยก็เลยกลายเป็นลากูนนะครับจริง ๆ แล้วตรงนี้เนี่ยจะมีช่องนะครับที่น้ำเนี่ยเขาจะไหลเข้าแล้วไหลออกอยู่ตรงนี้ คุณบอยบอกว่าเราควรจะดำน้ำแบบสกูบ้า แถวแถวข้างหน้าปากถ้ำตรงนี้เนี่ยนะครับ เพราะว่าจะมีฝูงปลาเนี่ยเยอะ เพราะว่าจะมีกระแสน้ำไหลออกมาจากข้างในเนี่ยเขาอาจจะมารอ ดักกินแพลงก์ตอนหรืออะไรก็ตามที่ไหลเข้าไปแล้วไหลออกมานะครับ เดี๋ยวเราลงไปสำรวจโลกแบบสกูบ้ากันสักหน่อยแล้วกัน บริเวณรอบๆเกาะหัวใจมรกตครับ น่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นไฮไลท์ของบริเวณย่านเชือกนี้ ตรงข้างหน้าปากถ้ำเนี่ย ปลาเยอะมากๆ เมื่อกี้การเป็นการดำน้ำสกูบ้าแบบไม่เกิน 5 เมตรอะดำตื้นมากๆ เพราะตรงตื้นนี่จะสวยครับ มันจะเป็นหน้าผาอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วมันจะเว้าเข้าไป ช่วงแรกเนี่ยเราก็ดำผ่านตรงร่องข้างใต้หน้าผาเนี่ย เราจะเห็นแสงสองเฉด แสงมืดกับแสงสว่าง ก็เป็นภาพที่สวยมากๆ มาถ่ายรูปสวย แล้วพอมาถึงข้างหน้า ปากถ้ำเลยเนี่ย มันจะเป็นช่องครับ ช่องที่น้ำไหลออกมาจากข้างในเนี่ย ตรงนั้นเนี่ยเป็นไฮไลท์เลย ถ้ามาดำน้ำเนี่ย เก็บอากาศไว้ดำตรงนั้นอย่างเดียวก็พอ ไปดำตรงนั้นเนี่ยเราจะเห็นเลยฝูงปลาเนี่ย ฝูงปลาเหมือนฝูงปลาชิงช้าง เหมือนปลาไส้ตันอะไรเงี้ย เป็นปลาตัวเล็กๆอ่ะ ปลากระตักอะไรเงี้ย จะว่ายวนเป็น fish ball ประมาณหมื่นๆตัว แล้วเราก็ว่ายวนเล่นอยู่กับเขาเนี่ย สวยมากๆ แล้วตรงปากทางออกมีไฮไลท์อีกก็คือเป็น soft coral เป็นกอเป็นกอเป็นสีส้มสีเหลืองเนี่ยขึ้นเต็มไปหมดเลยเป็นต้นเล็กๆ อนาคตจะสวยมากๆครับ เพราะว่า soft coral เนี่ยมันจะขึ้นตรงที่น้ำเนี่ยเป็นกระแสน้ำไหลเข้าออก ตรงจุดนั้นเนี่ยเป็นจุดที่มีน้ำไหลเข้าออกตลอดเวลา เพราะว่ามันจะไหลเข้าไปในลากูนข้างใน ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยสวยไฮไลท์ แล้วมีเขาทำเป็นไม้ไผ่กั้นอะไรไว้ไม่รู้ข้างในอ่ะ ก็มีปลาเหมือนปลาตัวน้ำตาลน้ำตาลเป็นฝูงเหมือนกันก็ว่ายวนอยู่ตรงนั้น ถือว่าเป็นไฮไลท์นะ ถ้าเผื่อใครมาเกาะหัวใจมรกตแล้วก็มาดำน้ำตรงนี้สวยเลยครับ แล้วถ้าเผื่อว่าเดี๋ยวน้ำลงเราจะเข้าไปในลากูนข้างใน แต่ตอนนี้เขาบอกมีอีกหนึ่งเกาะที่ต้องไปสำรวจก็คือเกาะเกือกม้า Horseshoe ไปกันดีกว่า
การเดินทางเพื่อตามหาความงดงามของท้องทะเลอันดามันเหนือยังดำเนินต่อไปนะครับ สู่เกาะเกือกม้า หรือเกาะฮอสชูที่เรียกกันว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่มีความ unseen มากๆครับ
สุดยอดครับ เกาะฮอสชูหรือเกาะเกือกม้า รู้แล้วว่าทำไมถึงชื่อนี้ เพราะว่าลักษณะของอ่าวเนี่ยเหมือนเกือกม้าเลย เป็นตัวยูอย่างเงี้ยครับ แล้วเข้ามาเนี่ยน้ำก็จากลึกเนี่ยก็ขึ้นมาตื้นเลยเนี่ยเขาบอกว่าอ่าวนี้เนี่ย เคยใช้ในการ เก็บสัมปทานรังนกนะครับ ซึ่งตอนนี้เขาก็แกรนด์อันดามันเขาก็ทำสัมปทานในเรื่องนี้ด้วย แล้วก็เรื่องท่องเที่ยวด้วย สุดยอดจริงๆ เห็นสีน้ำสวยๆแบบนี้ที่อ่าวฮอสชูเนี่ยผมว่าต้องกระโดดน้ำแล้วครับ โดดน้ำเล่นซะหน่อยแล้วเดี๋ยวดำน้ำแบบ snorkeling สำรวจบริเวณนี้ดูครับ สุดยอดอ่ะเกาะนี้ เกาะฮอสชูแห่งนี้นะครับผมว่าอ่าวตรงนี้ สวยงามมากๆเลยหนึ่งคือน้ำทะเลเนี่ยสีเนี่ยจะสวยมากๆจะเป็นสีที่ตัดกันระหว่างน้ำตื้น แล้วมันจะเป็นคล้ายๆ slope ลงไปลึกตรงโน้นนะฮะการนั่งมองจากตรงนี้มันเป็นภาพที่สวยงามสองก็คือ มีภูเขาหินปูนเนี่ยโอบล้อมเราอยู่แบบนี้นะครับเมื่อก่อนเนี่ยเกาะนี้เนี่ยเขาใช้เป็นที่ในการพักรังนกเพราะว่าเกาะรอบๆบริเวณนี้เนี่ยเขาให้สัมปทานในการทำรังนกนะฮะก่อนหน้านี้เป็นรัฐบาลเขาทำเองแล้วเขาก็เก็บรังนกมาไว้ที่เกาะนี้เพื่อส่งเข้าไปในเมืองแต่ตอนนี้เนี่ยทางแกรนด์อันดามันเนี่ยเขาได้ไปสัมปทานรังนกแทนแล้วก็เตรียมตัวที่จะพัฒนาเกาะนี้ ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวในอนาคตนะครับเราอาจจะมีที่พักเป็นลักษณะคล้ายๆเต็นท์ที่เกาะตาฟุกเนี่ย บนเกาะฮอสชูด้วยเตรียมตัวไว้เลยฮะมันจะต้องเจ๋งมากๆครับเพราะว่ามันส่วนตัวอยากลงไปดำน้ำแบบ snorkeling ก็ลงได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับและที่สำคัญคือว่าเกาะนี้มันเป็นเกาะที่ปิดแบบนี้หน้ามรสุมเราก็สามารถมาเที่ยวได้ครับผมชอบพม่าอย่างหนึ่งครับเกาะทุกเกาะที่เนี่ยมันจะมีความดิบครับความดิบคือว่ามัน untouched จริงๆไม่มีนักท่องเที่ยวมาเดินพลุกพล่านนะครับก็คือจะมีแต่เรือของแกรนด์อันดามันเท่านั้นที่พานักท่องเที่ยวมาฉะนั้นเนี่ยการที่เรามาแบบนี้มันคือส่วนตัวเอาละช่วงเวลาน้ำเริ่มจะลงฮะลงมาเรื่อยๆแล้วครับตอนนี้ ลงไปค่อนข้างเยอะ ฉะนั้นเนี่ยเราต้องกลับไปที่เกาะหัวใจมรกตครับเดี๋ยวเราจะพายเรือคายักครับพายเรือสองลำนี้เข้าไปในถ้ำที่เราดำน้ำเข้าไปเมื่อเช้าแล้วก็ไปสัมผัสความสวยงามบริเวณเกาะหัวใจมรกตซึ่งเป็นไฮไลท์ของบริเวณนี้ครับ
สนับสนุนโดยบาร์บีคิวพลาซ่า หลังจากที่น้ำลดในเวลาของช่วงบ่ายครับ เราก็จะไม่รอช้าที่จะเข้ามาสำรวจเกาะหัวใจมรกตกันต่อ
น้ำลงครับ ที่ปากทางเข้าหัวใจมรกตเนี่ยน้ำลงค่อนข้างเยอะครับ เดี๋ยวเราจะพายเรือคายักเข้าไปนะฮะเหมือนในฮะที่ลำนั้นเขากำลังพายเข้าไปอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะพายลอดเข้าไปสำรวจลากูนทางด้านในครับว่าเป็นยังไงครับนะครับ ตรงปากปล่องตรงนี้แหละที่เราผมดำน้ำเมื่อเช้าเนี่ยที่มีฝูงปลาเยอะๆที่มี soft coral เยอะๆเนี่ยคือตรงนี้แหละบริเวณปากปล่องตรงนี้แหละเป็นจุดดำน้ำที่ดีมากๆ ถ้าเผื่อใครมาเนี่ย snorkeling ก็ได้ หรือจะเป็น scuba diving เข้าไปดูบริเวณตรงนี้สวยงามครับ สวยงามเลยใช้ได้ เดี๋ยวจะพายเรือเข้าไปสำรวจข้างในครับว่าเป็นยังไงไปกันครับ
และตอนนี้ครับเราก็มาเริ่มต้นกับภารกิจใหม่เอี่ยมแกะกล่องกันเลย นั่นก็คือการพายเรือเข้าไปสำรวจบริเวณด้านในของเกาะหัวใจมรกตชมความงดงามกันนะครับ
เมื่อเช้าเนี่ยเข้ามาเนี่ย น้ำถึงตรงนี้เลยเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ย น้ำถึงบนนี้เลย เมื่อเช้าน้ำถึงตรงนี้เลย โอ้นี่ครับยังเห็นฝูงปลาอยู่เลย ฝูงปลายังมีอยู่เลยเต็มเลย สุดยอดมากๆครับคุณผู้ชมผมชอบมากๆเลยอ่ะ เข้ามาข้างในหัวใจมรกตนี่นะครับ มันเหมือนเป็นอีกโลกหนึ่งครับเพราะเราจะห้อมล้อม ไปด้วยภูเขาหินปูนนะฮะที่มีความสวยงามมากๆแล้วก็ ความสวยงามอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของสีน้ำครับ สีน้ำเนี่ย เป็นสีน้ำที่เป็นเฉดครับตรงนี้จะเป็นน้ำเงินเข้ม แล้วก็ไล่มาเป็นแนวปะการัง แล้วก็เป็นสีออก ฟ้าฟ้าอ่อนๆเขียวๆนิดๆเนี่ยนะฮะ มันเป็นเฉดของความตื้นแล้วก็ลงไปลึกแบบนี้ตรงนี้ข้างในนี่ลึกมากเลย ก็เลยเป็นสีน้ำเงินเข้ม ผมว่ามันเจ๋งดีอะ แล้ว ดูนะครับปะการังสมบูรณ์มากๆครับมีดอกไม้ทะเลครับ แล้วเราก็ นั่งอยู่บนนี้ เราสามารถเห็น ปลาการ์ตูนได้เลยครับ เนี่ยเห็นปลาการ์ตูนได้เลย สมบูรณ์มากๆครับถ้าเผื่อเราเอาหน้ากากมา snorkeling ในนี้ก็ได้นะครับเหมือนที่คนอื่นก็ทำกันแต่ว่าผมจะพายเรือสำรวจก่อน นะครับ ไปดูทางด้านในดีกว่า ตรงนี้สวยงามมากๆครับ เป็นชะง่อนหินนะฮะ ชะง่อนหินเป็นแหลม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 ขึ้นไปนะครับ อาจจะโดนผ่านน้ำผ่านลม ผ่านกาลเวลา จนเราจะเห็นเป็นรูปทรงของหินที่สวยงามแบบนี้นะครับ สุดยอดเลย ตรงนี้เราสามารถเห็นหอยมือเสือแบบเพิ่งจะแบบตัวเล็กๆนะฮะเพิ่งเริ่มเนี่ย สีม่วงๆเนี่ยครับนี่คือหอยมือเสือ เขาจะแทรกตัวอยู่ในร่องหินก่อน แล้วพอโตขึ้นเขาจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับ นี่ครับ เห็นเลยมีลูกหลายตัวมากๆระบบนิเวศค่อนข้างดีนะครับในนี้ อุดมสมบูรณ์
หากคุณผู้ชมมีโอกาสเดินทางมาที่นี่ นี่คืออีกหนึ่งรูปแบบที่คุณผู้ชมห้ามพลาดครับ หลังจากที่เราได้ไปสัมผัสความ unseen ของเกาะหัวใจมรกตกันแล้วนะครับ เราก็ไม่พลาดกับการเดินทางมานั่งชมพระอาทิตย์ตกดิน บริเวณเกาะตาฟุกแห่งนี้กันครับ
เมื่อกี้เราก็ได้สำรวจเกาะหัวใจมรกตกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งดำน้ำแบบสกูบ้าทางด้านหน้านะครับ แล้วก็มุดเข้าไปดูทางด้านในตรงปากถ้ำเนี่ยปลาเยอะจริง ๆ อย่างที่เห็นกันในตอนเช้า แล้วเราก็ได้พายเรือคายักล่องเข้าไปดูข้างใน เห็นสีน้ำที่มันเปลี่ยนสีนะฮะ จากตื้นเป็นลึกแนวปะการังที่อุดมสมบูรณ์ ผมว่าเกาะหัวใจมรกตเนี่ยเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางในฝันบริเวณอันดามันเหนือได้เลย ถ้าเผื่อใครที่อยากจะมานะครับ ผมแนะนำให้มากับแกรนด์อันดามันครับ เราไปสำรวจได้ครับ มาถึงเกาะตาฟุกก่อนนะครับ แล้วก็ไปดำน้ำที่เกาะย่านเชือก ตื่นมาอีกวันหนึ่งนี่นะครับ เราไปเกาะหัวใจมรกตแล้วก็ไปปิดท้ายด้วยเกาะเกือกม้าหรือฮอสชู ผมคิดว่าทริปนี้เป็นทริปที่สมบูรณ์แบบมากๆ เราจะได้สัมผัสทะเลที่สวยงามนะครับปะการังที่สวย แล้วก็หมดวันอย่างมีคุณภาพ พรุ่งนี้เช้าเราตื่นขึ้นมากลับฝั่งครับ กลับบ้านเราดีกว่าทำแบบผมก็ได้ครับ รับรองว่าไม่ผิดหวัง ผมว่าเดี๋ยวผมจะไปหามุมสวยๆนะครับ แล้วก็นั่งชื่นชมบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินวันสุดท้ายที่ประเทศเมียนมา ก่อนจะกลับบ้านครับ
และนี่แหละครับคือความสวยงามของพระอาทิตย์ตกดิน บริเวณเกาะตาฟุกที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ครับ
บรรยากาศเช้าๆแบบนี้ที่เกาะตาฟุกนี่มันสุดยอดครับ เสียงคลื่น ลมทะเลเบาๆนะครับ แล้วก็น้ำทะเลที่ใสแบบ เหมือนสระว่ายน้ำอันยิ่งใหญ่ของเรานะครับ ไม่มีใครอยู่เลยแม้แต่คนเดียวนะครับ สุดยอดอะบรรยากาศแบบนี้ทำให้ผมหยิบหนังสือขึ้นมาอ่านครับ เป็นหนังสือที่ผมได้ทำการศึกษามาพักหนึ่งแล้ว เพราะว่าทริปต่อไปของ วิวไฟน์เดอร์ ดรีม ลิสต์ ของเราเนี่ยเราจะเดินทางไปที่เนปาลครับ ผมมีความฝันว่าผมอยากจะขึ้นไปเหยียบหลังคาโลก ขึ้นไปบนเทือกเขาที่เป็นเทือกเขาที่สูงที่สุดในโลกนะครับ แต่ว่าด้วยความเป็นมือสมัครเล่นของเราเนี่ยเราอาจจะไต่ขึ้นไปบนยอดเอเวอเรสต์หรือยอดเขาอื่นๆเนี่ยยังไม่ไหว ฉะนั้นเนี่ยเราต้องเริ่มพิสูจน์ตัวเองครับ ไปเดิน trekking hiking ในระดับความสูงที่เหนือ 3,000 เมตรขึ้นไปก่อน ผมก็เลยเลือกเส้นทางเส้นทางหนึ่งครับ ภาษาอังกฤษเนี่ยเรียกว่ายอดแอนนาเพอร์นาหรือหลายๆคนที่เป็นคนไทยเนี่ยบอกว่าอันนาปุรณะ ยอดเขาอันนาปุรณะเนี่ยมันเป็นดินแดนครับ ซึ่งเป็นดินแดนแห่งความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็มีเส้นทางการเดิน trekking เดินเที่ยวเนี่ยอยู่หลายเส้นทางด้วยกัน แต่เราเลือกเส้นทางหนึ่งที่มีชื่อว่า ABC หรือ Annapurna Base Camp นะครับ จุดหมายปลายทางของเราเนี่ยเราจะเดินไปให้ถึง Base Camp ที่ความสูง 4,000 เมตร เราจะไปเดินเหยียบหลังคาโลกกันอยู่เป็นเวลา 13 วัน ผมไม่รู้ว่าผมจะทำได้หรือเปล่านะครับ แต่ว่าใจผมมาไปถึงแล้ว โดยเราจะมีแขกรับเชิญพิเศษถึง 2 คนด้วยกันนะครับ นั่นก็คือน้องแป้งโกะนะฮะ แล้วก็น้องนิวชัยพลนะครับ เดี๋ยวดูกันว่าเรา 3 คนเนี่ยจะเดินไปถึง base camp ได้หรือเปล่านะครับ เขาบอกว่า 2 ข้างทางเนี่ยสวยงามไม่ต้องพูดถึงครับ แต่เรื่องราวที่จะเกิดขึ้นเนี่ยน่าสนใจกว่านะครับ ก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย ข้อดีของการมาอยู่ทะเลเนี่ยผมชอบอย่างหนึ่งครับ คือเราไม่ต้องดูแลตัวเองอะไรมากมายครับ เพราะว่าตื่นเช้ามาเนี่ยเราก็ไม่ต้องตั้งหน้าตั้งตาไปอาบน้ำเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ลงไปเล่นน้ำทะเลได้ฮะ เรามีสระว่ายน้ำมันยิ่งใหญ่อยู่ข้างหน้าเรานะครับ เราก็ไปทำความสะอาดร่างกายในน้ำทะเลก่อนนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นมาก็ไปดำน้ำเลย เอาละ ไปเสพธรรมชาติให้อิ่มกันเลยครับวันนี้ เป็นวันสุดท้ายแต่ไม่อยากจะกลับเลย เพราะว่าตื่นมาเห็นทะเลที่สวยงามแบบนี้ชายหาดที่ไม่มีคนเลยแม้แต่คนเดียวเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่หาได้ยากมากในบ้านเราครับ แล้วก็เกาะบริเวณพม่าเนี่ยผมว่าจะได้ในเรื่องของความดิบและธรรมชาติที่ยังสมบูรณ์มากๆนะครับ อย่างเกาะฮอชชู หรือว่าเกาะหัวใจมรกตเนี่ยก็เป็นไฮไลท์ครับแล้วก็แนวปะการังที่สมบูรณ์มากๆนะครับก็แนะนำครับ สุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณนะครับ Grand Andaman Travel นะครับที่พาเราเข้ามาที่ประเทศพม่าได้นะครับพาเรามาเที่ยวยังเกาะต่างๆนะฮะที่เป็นเกาะที่ไม่มีใครได้มาง่ายๆนะครับก็ต้องขอขอบคุณจริงๆครับแล้วที่สำคัญครับเรามีรางวัลพิเศษนะครับให้คุณมาพักแรมบนเกาะตาฟุกแบบที่ผมมาแบบนี้ได้ไปดำน้ำนะครับที่เกาะย่านเชือกที่เกาะฮอสชูเข้าไปในหัวใจมรกตแบบที่ผมทำนะครับเพียงแต่ว่าคุณเล่นเกมใน Facebook Fanpage ของ Viewfinder Thailand นะครับถ่ายรูปตัวเองกับทะเลแล้วบอกมาครับอธิบายมาว่าทำไมคุณถึงผูกพันและคุณถึงรักทะเลและคุณถึงอยากมาเที่ยวกับเราเอาละครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณรถยนต์อีซูซุนะครับที่อยู่กับเรามาตลอดทั้งปีแล้วก็ต้องขอขอบคุณ อุปกรณ์ถ่ายใต้น้ำจากทีมงานโลกโสภาครับสัปดาห์หน้าห้ามพลาดเด็ดขาดครับผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปเหยียบหลังคาโลกครับรับรองว่าไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนบนเทือกเขาหิมาลัยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ ตอนนี้เราเข้ามาถึงจุดที่เป็นเขตของอันนาปุรณะ Conservation Area แล้วนะครับ สวัสดีครับผู้ชม ตอนนี้ผมอยู่ที่โรงไฟฟ้าลำตะคองชลภาวัฒนา จังหวัดนครราชสีมาครับ ซึ่งเป็นโรงไฟฟ้าใต้ดินแห่งเดียวและแห่งแรกของประเทศไทย นอกจากนี้ยังมีระบบผลิตไฟฟ้ากังหันลมลำตะคอง แสดงให้เห็นว่ากฟผ.ให้ความสำคัญกับพลังงานหมุนเวียน จะเป็นยังไงบ้าง ตามไปดูกันเลยครับ
โรงไฟฟ้าลำตะคองชลภาวัฒนานะครับหน้าที่ของเขาก็เปรียบเสมือนกับแบตเตอรี่สำรองให้กับระบบไฟฟ้าของประเทศไทยนะครับก็ทำหน้าที่ได้2อย่างนะครับเป็นเครื่องกำเนิดไฟฟ้าและอีกหน้าที่หนึ่งเป็นเสมือนเครื่องปั๊มน้ำนะครับโดยปล่อยน้ำจากอ่างพักน้ำบนเขายะเที่ยงผ่านเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะครับซึ่งเราก็จะได้พลังงานไฟฟ้าออกมาช่วงเวลากลางคืนนี้ผู้ใช้ไฟฟ้าน้อยลงจะเหลือพลังงานไฟฟ้าอยู่ในระบบเราก็เอาพลังงานไฟฟ้าตรงนั้นนะครับมาจ่ายให้กับเครื่องปั๊มน้ำขึ้นเก็บไปพักไว้บนอ่างเก็บน้ำเขายะเที่ยงอีกครั้งหนึ่งครับสับเปลี่ยนหมุนเวียนไปเรื่อยๆนะครับโดยที่เราไม่ได้สูญเสียน้ำไปไหนเลยครับ
และในวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวป่าชุมชนบ้านเขายายเที่ยง ชุมชนในพื้นที่โดยรอบโรงไฟฟ้าลำตะคอง ที่กฟผ.มีส่วนร่วมในการพัฒนาผืนป่าแห่งนี้ครับ โรงไฟฟ้าลำตะคองได้ร่วมกับชาวบ้านช่วยกันดูแลและพัฒนาผืนป่าที่เคยเสื่อมโทรมให้กลับมาสมบูรณ์อีกครั้ง โดยการจัดสรรพื้นที่เพื่อปลูกป่าและสนับสนุนกล้าไม้ ซึ่งปัจจุบันกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศที่สำคัญ นอกจากได้เที่ยวแล้วยังถือเป็นการอนุรักษ์ธรรมชาติอีกทางหนึ่งนะครับนับเป็นการท่องเที่ยวที่คุ้มค่ารอบด้านอย่างแท้จริง หลังจากที่กฟผ.และชุมชนได้ร่วมกันพัฒนาผืนป่าแห่งนี้แล้ว ธรรมชาติก็กลับมาสมบูรณ์อีกครั้ง แสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าโรงไฟฟ้าก็สามารถอยู่ร่วมกับชุมชนและธรรมชาติได้อย่างยั่งยืน กฟผ.ผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย
สนับสนุนโดยโลกโสภา